ขอบคุณค่ะ
ท่านนายกครับขอถามอีกคำถามเดียวครับคือบางทีตอนเนี้ยโลกโซเชียลเมื่อวานเนี้ยเขาถามว่าตามหาคนหายนายกไปไหนอะไรยังไง
<laughs>
บางคนเขาไปเข้าใจผิดว่านายกไม่ได้ลงพื้นที่ทำงานอันนี้ชี้แจงยังไง
ทำงานตลอดสั่งการตลอดนะครับ <chuckles>
ทีมงานเราทำงานเป็นทีมนะคะ
ครับ
อาจจะไม่ได้เห็นพี่ลงพื้นที่นะคะหลายๆอย่างที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องโควิดนะคะ
อืมครับ
ทำงานทำตามความเป็นจริงนะคะแล้วก็พี่เองเป็นคนที่โดยปกตินิสัย
อืม
<laughs> ตัวพี่เองนันทิดาแก้วบัวสายตั้งแต่เป็นศิลปินมาตั้งแต่แรกเนี่ยพี่เล่นโซเชียลไม่เป็นเลย <laughs> พี่ไม่เป็นเลยแล้วพี่ก็ไม่ได้อ่านนะคะแต่ขอขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะที่ผ่านมาทางน้องเพลงนะคะพี่เชื่อว่าตรงนี้เป็นกำลังใจสำหรับพี่ค่ะให้พี่ได้ไปแก้ไขในสิ่งที่พี่เป็นศิลปินอยู่พี่อาจจะมองไม่รู้ไม่เห็นอะไรหลายๆเรื่องแต่พี่ไม่เคยทิ้งเรื่องนี้นะคะ
อืมอืม อืม อืม
หน้าที่ของความเป็นนันทิดาตรงนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเนี่ยก็คือการให้ความสุขประชาชนอะไรที่ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือได้ตามตอนเป็นนันทิดาก็ช่วยเหลืออีกอย่างหนึ่งตอนมาเป็นนันทิดาแบบนายกอบจ.ก็ทำตามหน้าที่ ที่ ตัวเองได้รับในอำนาจหน้าที่ของอบจ.ที่เป็นอยู่ค่ะนะคะขอบคุณพี่น้องประชาชนหลายๆคนนะคะ ที่คอมเมนต์มานะคะจะด้วยแนวทางอะไรก็ตามทุกคนมีส่วนแชร์ความคิดให้ตู่ทั้งนั้นค่ะขอบพระคุณค่ะนะคะแล้วก็มีอะไรก็แชร์กันมาค่ะบอกกันมาค่ะนะคะโอกาสดีกว่านี้โควิดจะจางลงไปกว่านี้เราคงได้เจอกันบ่อยขึ้นนะคะแต่ตอนนี้ขอให้ทุกคนกำลังใจเยอะๆในสถานการณ์แบบนี้นะคะและมันจะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะเราภาวนานะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยพระเจ้าคุ้มครองดูแลนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
โอเค